โอเคครับ
ต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขอะไรคะหมายเลข 3
วันนี้ก็มาตามมันต่อครับ มา วัดฝีมือกันหน่อยครับ เอา
2ยังไม่มีใบเสียนะคะเปิดทำไป
เอาไหนอะฝั่งนี้ไหม
ได้นะ สองเรือคือเออ
ฝั่งนี้
เอา สามแล้วไปค่ะหมายเลข1ค่ะไป หมายเลขอะไรนะคะ
เอ้าจะถอยทำไมล่ะ
เอา
หมายเลข7
ก็คนละช่อง
หมายเลข แจกรางวัลด้วย
เขาให้ยืนแค่ไหน
แค่ไหน4หมายเลข 1351 วิ่งโก
ยืนเส้นนี้เหรอ เออยืนชิดเลย
พี่ครับพี่มีงานสองคนนะ
จะเอาช่องไหนเอาสีเหลืองอ่ะ
พี่จะได้แบบสีชมพูสามใบอ่ะพี่โดนเป็นตัวใหญ่ได้หนึ่งตัวเอาเพิ่มไปดีกว่า รางวัลใหญ่ครับแจกทุกรอบนะรางวัลใหญ่เหมือนเดิม รางวัลใหญ่แจกตัวใหญ่ครับรางวัลใหญ่
แบมอย่าไปใกล้มือเขาสิ
แต่พี่โกแจกรางวัลใหญ่เป็นรางวัลด้วยผู้ลงได้ทั้งนั้น แจกตัวใหญ่ครับรางวัลใหญ่
แตกท้องเลย เดี๋ยว
พี่ดูนะครับว่า โต๊ะตรงไหนบ้างเข้ามานั่งจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับรางวัลใหญ่
โอ้ย หมดแรงเหรอ
รางวัลใหญ่เป็นรางวัลร่วมได้ทั้งนั้นอ๋อนี่แหละครับด้านหน้านี่เลยครับ
โอ้ย
รางวัลใหญ่
บอกแล้ว
ท้องดอก
เดี๋ยว
เป็นรางวัลที่ร่วมได้ทั้งนั้น
ไปวัดไก่ใหม่แล้ว เดี๋ยวไปตรงนู้นแป๊บ
อ๋อรางวัลดีกว่าเอาไป
แตกเบิ้ลปุ๊บแตกเบิ้ลปุ๊บหมดปั๊บ
แจกตัวใหญ่นะรางวัลใหญ่
ว่ามีปลาโป่งด้วย3 ดอก 20เหมือนกัน
เอาด้านหน้า
แต่ร้านนี้จะเป็น3 ดอก 50
หายพ่อทำไมเดี๋ยวมา
3 ดอก 20ราคาเดียวครับ
เอาแล้ววัดกึ่งนิดหน่อย
เชิญครับเชิญ รางวัลใหญ่แจกตัวใหญ่
มา3 ดอกได้เลยนะครับ
แต่ตัวเผื่อได้เลย
เอาไว้ได้เถอะ
พ่อผมไม่พ่อเขาเลย
ตั้งดีๆดิ
เอ้าแหม
เอา
สวยไม่เป็นไร
เดี๋ยวผ่ายแล้วเฮ้ยแต่เองแน่เลยวะ ดวงดีดวงดีสุดๆ
เดี๋ยวเราเป็นรางวัลปลอบใจให้
มาผมไม่แตกว่าเอาเฮ้ยแตกได้ไงวะ
สุดยอดเลยครับ
แต่ยังงงๆเลย
3 ดอกได้เลยนะครับ3 ดอก 20 บาทครับ ทุกดอกเลือกเองนะจ๊ะ3 ดอก 20ด้านในครับ
อันนี้ใครบอกให้อันนี้ให้
โอ้ตรงนั้นไฮโลครับตรงนี้จะเป็นร้านขายของชำนะครับ
ไหนวะ ไม่ดูนะ แหมมาให้แบบนั้นด้วย พร้อมแล้วขอให้โชคดีครับเชิญครับ ใช่นะคะไม่มีเพิ่มไม่มีเติมนะบอกเลยนะคะคุณพี่หมายเลขเดียวแน่ หมายเลข ตัวแรกหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข8เชิญนักรรับได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะ7 17
17
17 17อยู่ไหน
17 แล้วไปกันต่อพร้อมรับไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขอะไรกันคะหมายเลข18
17
ไม่ฟินละไม่ใช่ละ
18
18
18สมาชิกด้านหน้าค่ะเรียนเชิญนั่งรอรับหน้าได้เลยนะคะบิงโกเกมนะคะยินดีต้อนรับนะ18แล้วไปกันต่อพร้อมรับไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข 1หมายเลข 1 1 number one 1แล้วไปกันต่อพร้อมรับไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข19
1 1 ยืน 1 ยืน ยืน1
19ยังนะยังนะตกใจหมดเลย
โอ้ มี
แหมได้ยินเสียงหวานๆนี่หายเหนื่อยเลย
กระเทยประกาศข่าวด้วยครับผม
หมายเลข19 19 แล้วไปกันต่อพร้อมรับไปต่อจับต่อหมายเลขตัวต่อไปลวงได้เลยค่ะหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขอะไรกันคะหมายเลข13โอ้โห
มีกระเทยประกาศข่าวด้วยครับ โอ้ย
มีรวยนะบ้านลุงดิงนะ
อ้าว
13บอกด้านนู้นด้วยนะคะ
สองคนสองคน
พี่แกโชคดีนะครับ
แน่นอนที่ 2หมายเลข18 13 17 19บิ๊กโต
พี่ครับพี่มีมาสองคนนะซ้ายกับขวา
เดี๋ยวนะ บิงโก
พี่จะได้บัตรสีชมพูสามใบพี่จะตัวใหญ่เลือกหนึ่งตัวเอารอบไปไปต่อ
คือไหวแท้ คือไหวแท้เวียบิงโก
หมายคนบิงก็ไม่ได้ล้วงคนล้วงก็ไม่ได้บิง
โอ้ตายแล้วดู <laughs> หมายเลย
ล้วงอยู่ตรงกลางไปบิงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไปรอบไปไปต่อแจกตัวใหญ่ครับรางวัล
แม่
11 เชิญนั่งรอรับหน้าได้เลยนะบิงโกเกมยินดีต้อนรับนะหมายเลข11 11 แล้วไปกันต่อพอรับไปต่อจากต่อ
อันนี้ แก้ตัวครับผม 11 แก้ตัวครับผม 11ครับผม วันนี้ขอแก้ตัวครับผม
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข 2หมายเลข 2 2สมาชิกด้านหน้าค่ะเรียนเชิญนั่งรอรับหน้าได้เลยนะคะบิงโกเกมนะคะยินดีต้อนรับนะ
2 2มีไหม 2อยู่นี่
สอง
2แล้วไปกันต่อพอรับไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไป
ทำไม 11มาจากไหน
เขาบอกไง
หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวประหยัดไฟต้องเบอร์
โอ้ยบอกก็ไม่เคยฟัง
5 หมายเลข5จากพี่จ๋าหมายเลข5จากพี่จ๋า
5 5 5 5อยู่ไหน
5
5ไม่มี
5แล้วไปกันต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขอะไรกันคะหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข19
19
19ยังนะยังนะ19 19เราไปกันต่อพร้อมรับไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข15 15 ใจรบกวนด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แนวไหนแนวไหนเดี๋ยวก่อน
กี่คน
คนเดียว
คนเดียวด้วยนะคะได้ตัวใหญ่นะคะแนวตั้งหนึ่งที่4หมายเลข19 14หมายเลข19 15 11 5บิ๊กโต
แหมคนบิงก็ไม่ล้วงค้นล้วงก็ไม่บิงเอารอบไปไปต่อ
โดนอีกแล ว ไอ้ครับครับครับ
รางวัลใหญ่ครับแจกทุกรอบนะรางวัลใหญ่เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้โห
โอ้ย ได้เล่นต่อก็ไม่ถึงไม่ใจไม่ถึง
แจกทุกรอบนะตัวใหญ่รางวัลใหญ่
อาเชิญนั่งต่อได้เลยนะคะ5 4 ใบ50 บาทจะแจกตัวใหญ่เลือกได้เลยค่ะคุณแม่
นับลูกนี่21 ลูกเหรอ
เออ
จ๋าเชิญนั่งได้เลย
21 ลูกเหรอ
แจกตัวใหญ่เลือกได้เลยนะค ส่งสนามไปวางตัวเลขด้วยนะ
ลองนับดูดิ เอ้า
เชิญนั่งก่อนได้เลยค่ะสองสามตัวใหญ่รถด้านมาเลยค่ะพี่ด้านหลังด้วย
นับยังไงไม่ครบ ไอ้ก้าตังทอน
เรียงบัตรเรียงกระดานกันให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า
น่ะตัวแรกก็แค่หันละ เล็งให้มันตรงๆ ยื้อไปเหมือนพ่อดิ
พร้อมกันแล้วนะคะไม่มีเพิ่มไม่มีเติมนะคะเรียงบัตรเรียงกระดานกันให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอให้โชคดีนะคะทุกท่าน
พ่อยิงได้สองตัวแล้วนี่ยังไม่ไปไหนเลย ได้แล้ว อยากเล่นบิงโกอยากเล่นบิงโกอยากเล่นบิง
พร้อมกันแล้วนะคะออกเดินทางกันที่หมายเลขตัวแรกหมายเลข3หมายเลข3 3 3แล้วได้กันต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขอะไรกันคะพี่จ๋าหมายเลข18 18 18ดูกันให้ดีมีกันแล้ววางได้เลยนะคะออกเดินทางกันไปแล้ว2หมายเลขแล้วไปต่อ หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวขยับไปเจ้าโต5หมายเลข5จากพี่จ๋าหมายเลข5จากพี่จ๋า5 5แล้วไปกันต่อพร้อมแล้วไปต่อจากต่อ
เอาตัวเล็กไม่เป็นละ
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข6 6 6 6ได้ยินแต่เสียงนะคะแต่ทำอะไรผมไม่ได้นะ
ให้บิ๊กมันยิงมั่งดิ
6ที่รอเลยนะคะช่วยเลยนะจ๊ะที่รอหมายเลขมีไหม พอเราไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข12 12ยังนะยังนะ12แล้วไปกันต่อพร้อมรับไปต่อจากต่อเชิญนะต่อด้านในได้เลยค่ะยินดีต้อนรับหมายเลขตัวต่อไป
โดนพาเต็มเต็มเลย
หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข7
โอ้ยยิงเด้อพ่อคุณเอ้ย
โอ้โห 7อีกการยกมือขึ้นได้นะคะยกมือไกลๆนะคะตรวจสอบพร้อมกันนะคะแน่นอนถึงที่1หมายเลข7 6 5 3บิ๊กโก สามคนสามท่านนะคะพนักงานเริ่มใหม่ไปกันต่อจากพี่จ้าเริ่มใหม่ไปกันต่อจากพี่จ๋า รอ4 คนนะ4 คนนะพนักงานเตรียมบัตรไว้ด้วยนะ
เอาตัวน้อยๆอ่ะ
เชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะ4 คนนะคะ เชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะในตัวเกมนะคะยินดีต้อนรับนะคะจับตัวใหญ่ด้วยนะคะเลยค่ะพี่มีมา6.59ถือว่าเป็นแน่นอนค่ะ
ให้แบบมันยิงมั่งเอ เจ๋งไงแบบมันยิงมั่งดิ
มือสั่นว่ะ
ให้น้องยิงสองลูก
ไหนคือยังไงมันโดน
ขอโทษกันเลยนะคะไม่มีเพิ่มไม่มีเติมนะเรียงต่อเรียงมานะคะรัวๆเลยนะคะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะขอเดินทางไปที่หมายเลขตัวแรกหมายเลข6หมายเลข6 6วางกันได้เลยนะคะหมายเลขตัวแรกหมายเลข6 6แล้วได้กระเป๋าพร้อมรับไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข15 15 15ตรงกับที่ด้านหน้าค่ะเรียนเชิญนั่งรอด้านหน้าได้เลยนะคะที่ตัวเดียวนะคะยินดีต้อนรับและไปต่อ หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข 8หมายเลข 8คุณพี่สบายใจได้เลยไว้ใจได้แน่นอนนะคะหนูวัวได้ขึ้นมาหนูไม่ได้ขายหมายเลข
ตัวที่หงายอ่ะ แล้วตัวเขียวอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผม
และไปต่อ
บ๊ายบายครับผม